สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณยายพินถอดรหัสนะครับ ก็ถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายกับคุณยายนะครับ สำหรับงวดนี้คุณยาย เพิ่นจะถอดรหัสให้ตัวใดนะครับให้ไปติดตามรับชมรับฟังกันเลย
ว่าเลขที่เขาถามหานี่คือ
เออก็มีแต่4549กับ0093เท่านี้
4549093
เดี๋ยวบัดสิว่าไปเลียนแบบเขาเพราะว่าเขาถามหาแต่เท่านี้
อันจดเลขไว้แน่เดี๋ยวสิลืม
บ่ติดเสียงทีวีบ่ฮะ
เออ
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
โอ้ยเป็นหยังเสียงทีวี
ครับ
อ๋อมันผู้ใดมาก็เอาแต่ตัวนี้ถามหาแต่ตัวนี้
ไม่บ่แม่เพิ่นถามมาตัวนี้บ่
หาตัวหา
แม่สวัสดีครับ
หาไอ้594นั่นไหม
จ้ะ
ครับ
กับไอ้093เท่านี้
เพิ่น
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเลขของอีนางหยังที่ว่าอยู่ระยองอ่ะ
บ่แม่
บ่ครับ
เออ
เอ้าเลขสายด่วนบ่เนี่ย
บ่ไอ้พวกเขาไอ้ถึงงวดก่อน
โอ้เพิ่นส่งข่าวมาสัวแม่
เอองวดนี้เขาก็เลยนำกันอุตลุด
โอ้น้ำมุดตะลุดเลย
หาซื้อหลาย
เออแต่แม่แต่โตของแม่เองอ่ะมัก70กับไอ้91
70กับ91จดไว้ในแอดมิน อ่ะผู้ใด
เขาวิ่งน่ะมันพอเขาพอได้อยู่ผู้ใดพอเขาวิ่งงาน แต่ว่าเป็น 3ตัว4ตัวมันก็อาจพลาดบ้างแหละเนาะอย่างนั้นคนก็บ่ค่อยมีแฮงมีแต่นอน
บ่พลาดบ่แม่ บ่ครับ
จับคู่ก็ยังทันได้เขาจ้าจ้าพี่น้องแต่ก็
อืม อืม
บางคนก็มักเลขวิ่งของคุณแม่
อา
บางคนก็เลขวิ่งไปหาใส่กับเจ้าของ
เออแม่นบางคนก็ไปหา
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเก่งใส่ผู้นั้นผู้นี้
อืม เฮ็ดเกรงใจผู้นั้นผู้นี้ของผู้นั้นผู้นี้
ค่ะ
ตัวได้ก่อนแม่เด็กวิ่ง
เลขวิ่งเอา9กับ1หั่น
9กับ1เนาะ
อืม แม่ว่าบ่พลาดหนังสือแม่นี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้ของแม่เดี๋ยวเขาบ่สิว่าไปเลียนแบบเขาอีกขี้คร้านรำไรนำคน
บ่เรียนละเฮากับที่เฮามาทายพี่น้องคุณแม่เราก็เอาแต่เลขของคุณแม่นั่นล่ะ
อืม เออ เออ
แต่ว่าบังเอิญบางครั้งมันก็ตรงกันเนาะแม่เนาะ
เออบางการมันก็ตรงกัน
คุณแม่มี เลขอีหยังก็มีเลขดวงดาว มีเลข
เลขดวงดาวของแม่นั่นล่ะ1เอกก็ว่าข้างล่างข้างบนถ้าจะซื้ออย่าลืม1กับ 9งวดว่างหันก็ไอ้9กับ3
ค่ะ 1กับ9 9กับ3
อืม
มี FC หลายคนแม่เพิ่นถามหาตัวหนังสือ
เอาตัวหนึ่งเอาตัวเดียวนั่นล่ะมันจั่งได้วิ่งผู้ใดก็คนในเมืองเขามักวิ่ง
ครับ หนังสือโหนนี่ก็
โหนแชล่ม
แม่ชะ โหนชะเล่ม
มีญาติอีหลีญาติเขาโทรมาถามแม่เลย
ครับ
มีญาติอีหลีคนสุราษฎร์
ครับเพิ่นอยากได้อยากได้
ตระกูลใหญ่ พวกเขาโทรมาเลยว่ายายยายเป็นหยังกับไอ้ ทวดโหนแชล่ม ยายก็เลยว่ายายบ่ได้เป็นหยังยายบูชา เอา หนังสือเพิ่นศิษย์พ่อสตอแม่สตางค์ตั้งแต่ปี
สิสต
อืมพ่อสตอแม่สตังค์
38และยายก็นับถือเพิ่น
ค่ะ
ยายบ่เคยเห็นเพิ่นดอกแต่ว่ายายนับถือวิชาเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าถ้านับถือไว้เรียนไว้เนี่ยบ่อดตายตระกูลใหญ่ของสุราษฎร์ตระกูลดังพระนามสกุล
ค่ะแม่
อืม
พระราชทานล้อหา
ครับ
โทรมาถามแม่แล้ว ถ้าแม่บ่ว่าแม่บูชาย้านถือเขาจับอยู่
ครับ
เขามีต้นตระกูลเขามี คนสุราษฎร์
เพิ่นบ่ว่าบ่
บ่เพิ่นบ่ว่าถ้านับถือแบบ
เพิ่นบ่เว้าบ่เพิ่นเห็นอยู่ในคลิปมันบ่เนี่ย
เพิ่นเห็นอยู่ในคลิป
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่แม่
บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพียงแต่ว่าถ้านับถือไปก็เรียนไป
ครับ
มันพอได้อยู่ได้กินอยู่เพิ่นว่าแต่โตฉันก็ยังบ่มีโตฉันบ่ฮู้ว่าพวกเขาเฮ็ด
จ้า ค่ะ อ๋อ อ๋อจ้าแม่
เพิ่นว่ายายได้มาแต่ไสยายอยู่ไอ้ ไปอยู่ลงไปอยู่หัดใหญ่ได้ยินจากหนังสือนครไทยว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
ค่ะแม่
FC หลายท่านเพิ่นบอกเพิ่นมาถามจากให้มาถามแม่ว่ามีอีกบ่เพิ่นว่าสิแม่เพิ่นอยากได้อยู่แม่อยากได้บูชา
มีอยู่ ไปหาตัวเสียบ่ได้เพราะว่านครไทยเขาบ่เฮ็ดแล้ว
บ่ได้เนาะครับเนาะ
นอกจากเขาสิพิมพ์จากแม่ไปเดี๋ยวตระกูลเขาสิว่า
ครับ
ตระกูลก็โทรมาหาแม่แล้ว
อืมครับ
ไอ้คนที่โทรมานี่75 ปีเป็นเหลน
เป็นเหลน
เป็นเหลนของไอ้โหนแชลม
อืมครับ
แสดงว่าก็คือมัน
เขามีต้นตระกูล
มีสืบทอดมาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้หนังสือแม่นบ่
ครับ แสดงว่าแม่ได้ของแท้เลยตัวนี้
ได้ของแท้มา
ครับ
ลูกหลานเขาก็ยังบ่ได้
หนังสืออันนี้แสดงว่าแม่นหลายเติบ
แม่นหลายเติบถ้าเฮาได้เรียนได้อ่านได้ศึกษาแฮ่งสิแม่น
เนาะแม่แต่ ว่าช่วงนี้แม่เพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องก็เลยแบบบ่ได้จับคักกระดอก
บ่ค่อยสบาย บ่ได้จับคัก
ค่ะเข้าใจอยู่เพราะว่าคุณแม่เพิ่นป่วยพี่น้อง นะคะแต่ว่าก็มีให้
แล้วว่าแต่ว่า9 กับ1นั่นวิ่งไว้โลด มาแหละว่าตัวใดกับตัวหนึ่งต้องมา
แต่ว่า
ครับ
เลขวิ่งนี่ตัวใดตัวหนึ่งต้องมาบ่แม่
ต้องมา
ค่ะ พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางไว้เด้อค่ะ
แต่ว่าแม่ถือว่าแม่แน่ใจได้ตัวแม่แน่ใจเองว่าเป็นเทิง
ครับ
แต่7น่ะแม่ถือว่าเป็นลาง
1 กับ 9เป็นเทิง
อืม
7นี่แม่ว่าต้องลางเมื่อวานท่านบ่มีดอกวิ่งลางวิ่งหยังมันบ่คือทางกรุงเทพ
ครับแม่ไอ้จับคู่เป็นตัวใดก่อนครับทั้งเทิงนี่ไหมที่แม่ว่า
7 19
โอ้19
ตัวเดียวดีๆเลย
ครับ
กับไอ้70เท่านี้ล่ะ
19กับ70
อีแม่เธอมีไผอยากบูชานำแม่เอาหนังสือไปถ่ายแล้วแม่อันปล่อยให้ FC บ่
บ่ปล่อยดอกมันเปื่อยแล้ว
โอ้แบบบ่แม่น
มันชำรุดเลยเนาะแม่เนาะ
ยานมันขาด
ไอ้เฮาเอาไปอันนี้ไหมเอาไปถ่ายไว้สินะ
ยานมันขาดยานมันลุย
เนาะยามมันขาดเนาะ
มันก็ตั้งแต่38มันอยู่ในป่านนี้กันนะว่ามันดีแล้ว
แต่ถ้าแม่อันนั้นปุ๊บแม่ก็ไปถ่ายก็นั่งเฝ้าเอา
ถ้าสมมติว่า
ให้เขาเล่มให้ไหมนั่งเฝ้าเอา
แม่แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไปปุ๊บถ้าเจ้าได้แต่นี่ไปเจ้าบ่ได้มีคาถาไปก็คือเก่า
โอ้มันต้องใส่คาถาบ่แม่
มันมีคาถา
เอาตัวเลขอันนี้มีคาถา
อืม
มี
พร้อมบ่ โอ้แสดงว่าบูชามาบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องน้อง
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
โอ้ขนลุกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สิให้เบิ่งตามคาถาเลย
โอ้
70เป็นบนเขาเป็นล่างก็แม่
แต่ว่าสิเป็นคือหนังสือทั่วไปมันบ่แม่นตัวค่ะ
มัน
หนังสือก็มีที่มานะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะได้มาเฉยๆคุณแม่บอกว่ามีคาถาบูชาด้วย
มีคาถานำ
แม่นบ่จ้ะแม่
FC ท่านใดที่
อยากได้ก็ไปกับ
ว่าอยากดู อยากได้นะครับ
อยากดูได้แต่แม่
แต่มัน
ครับ
พี่น้องเบิ่ง
2-3 เล่มนี่คือเลข
โอ้พี่น้องเปิดตำราเปิดกรุตำรานะคะ
ครับ
คาถา ยังก็แม่พ่อศิษย์พ่อสตอแม่สตางค์
เออเออ แล้วก็เปิดเบิ่งเขาก็สิมีบอกเออ
ว่าแม่ขออนุญาตเปิดเด้อบ่เปิดแห้งดอก
เขา ก็สิมีบอกมีหยังให้เฮาเรียนเฮาหยัง มันบ่แม่นว่าบูชามาซื่อๆที่แม่ถูกดูแต่ก่อนแม่นั่งท่องนั่งเรียนแท้
โอ้
นั่นล่ะเขาให้อ่านมีหลายดาวเนาะเออมีคาถา
มีคาถาพร้อมเด้พี่น้อง ป้าดอีแม่
ตั้งแต่ปีใดก็แม่
38
38 2538ครับนะพศผมก็ยืนยัน
นี่ดิ
ช่วงนี้แม่คือสิบ่ได้สวดดอก
มานะครับ
มันบ่ได้
2538นะ
เพิ่
สวด
ครับ
นบ่สำบาย
เออ
แต่แอดก็มักตามทุกงวด
เออ มันมีคาถา
แต่ว่าที่แน่ๆนะเลขวิ่งแม่กับเขาทุกงวดเด้พี่น้อง
เข้าทุกงวดเลขวิ่ง
แต่ว่าจับคู่บ่เขานำนะ
แม่สตังพ่อสตอ
เออ อืมศิษย์พ่อสตอแม่สตัง
ศิษย์พ่อสตอแม่สตังนะครับ
เออ
เป็นตำราแบบ
เออ
ได้มาหลายปีนะครับ
นี่แต่ว่ามันบ่เข้ามันก็เข้าอยู่หันก็ดี
ครับ
มันแต่ว่างวดนี้มันให้ ศึกษาหลายตั้งแต่ปีเท่าไหร่
โอ้ยแม่หนู
งงเลยแหละ
หลายป่านนี้หนูบ่ได้อันนี้ดอกหนูเปิดเบิ่ง
เออ
ต้องมาศึกษาคักๆแหละอันนี้
เออ นั่นแหละแม่ถึงบอกว่ามันหลายเรื่องอยู่ มันบ่แม่นว่าเรื่องเดียวจบล่ะเอ้
มาเบิ่งบ่เป็น
ยเออ
เอาไปถ่ายเป็นเล่มแล้วก็ให้เขาเอ็ดเป็นเล่มใหม่ให้แต่เล่มเก่าก็ยังอยู่คือเก่าได้แม่ถ่ายได้เด้นี่แม่
เออ ติ
แม่นแม่เข้าใจบ่
แม่นอยู่
นี่นะไปถ่ายปุ๊บเขาเล่มให้
แล้วก็ไอ้
ถ้า FC อยากได้ก็ให้เขาบูชานำแม่ก็ได้นี่ บูชาเล่มสำรองนะแม่
อืมอืม6 16นี่ถ้าว่าหนังสือเล่มน้อยนี่มันให้เด่น6กับ4กับ9นะมันก็มี6กับ4กับ 9คือกันเห็นบ่
อ๋อ ครับ ตรงกันพอดีวะแม่
ตรงกัน
ครับ
ตรงกันหมดถ้าเลขมันตรงมันก็คือตรงกันเด้ เพียงแต่ว่ามันให้กันคนละเล่มแล้วให้เราไปรวบรวมเบิ่งเอานั่นนะ
ทั้งหมดมีจักเล่มแม่
ทั้งหมดถ้าว่าเป็นเลขมี3เล่ม เล่มนี้ให้ กันยา
ตำราตั้งแต่ปี2538นะครับ คุณแม่เก็บได้ดีครับ
กรกฎา
ชำรุดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเลขเห็นคือเก่า
นี่ นี่เขาให้เด่น7
ครับ
84มันก็ตรงกับไอ้เล่มน้อยคือตรง4ตรงน้อยตรง4แล้วก็เขาบอกว่าเบื้องล่างเบื้องบน
ครับ
ขึ้นอยู่9กับ1แล้วก็งวดว่างหันเบื้องล่างเบื้องบนขึ้นอยู่3กับ
อืม ครับ
ค่ะแม่
ครับ
6มันก็มา03เด้
ครับ
แต่ตัวหนึ่งเนี่ยมันมาแน่นอนอยู่แล้ว
บ่เคยพลาดเนาะแม่เนาะ
บ่เคยบ่พลาดนี่แหละว่ามันหลายอันหลายอย่างแม่ถึงว่ามันนี่แล้วบางเนี่ยมันทยอยหายทยอยหายของแม่
ครับ มันชำรุดเนาะแม่เนาะ
มันเปื่อย
<laughs> มันหลายปีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มันเปื่อย
ถือว่าเก็บได้ดีนะแม่
นี่แหละต้องเราต้องบูชาเราต้อง
<laughs> ตั้งแต่ปี 2538นะครับ
ขึ้นหิ้งแล้วก็วิธีหาเลข
ครับ
ถ้าผู้ใดหาเก่งน่ะได้อ่านจากนี้แล้วก็ไปหา
อืม
ค่ะ
จับบวกลบคูณหารอีก
ครับ
นี่แหละนี่
จับบ่เป็นดอกหนู
นี่
ไปหลายหมองหนูจับบ่เป็นคือแม่ดอก
แล้วคนว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะแม่บ่เถียงมันบ่แม่นเด้
บอก
9กับ2ตัวเดียวกัน
เอา
อืม
ถ้าบ่เอา9เฮาก็ถ้าว่าโอ๊ยมัก9 9บ่มีให้เอา2แต่2บ่มีให้เอา9เด้อยู่ในนี้เขาบอกหมด
อืม ครับ
เอาบ่แม่
แต่เขาว่า9กับ6ตัวเดียวกันมันบ่แม่นเด้
บ่แม่นได้บ่ครับอืมคนละตำราได้แม่นบ่แม่
มัน9กับ 2เด้ ในตำราเลยนี่
ครับ
เขาบอกว่าถ้า9ไม่มีก็ให้เอา2ให้เปลี่ยนนี่เด้4แทน0 นี่4แทน0
ค่ะ
8แทน 1 9แทน2
ครับ ครับ อืม
เขามีบอกเมื่อแต่แม่บ่เถียงเขาซื้อดอก
ครับ
เขาสิว่าเขาอวดเก่ง
ครับ
ค่ะแต่ว่าอันนี้เขาก็อิงตามตำราเนาะค่ะแม่
อิงตามตำราแล้วบาทวันอังคารเนาะ
ครับ
3กับ7กับ8นี่3ตัวนี้ต้องมา
อืม
378น่าจะเป็นนี่เขียนใส่นี่แล้วก็
วันอังคาร
ต้องมาแ
วงเล็บ
ครับ
ต่ว่าตัวใดสิมาเท่าล่ะต้องมา
เขียนเรียงใส่กัน
ครับ เพิ่นจับคู่ให้ตัวใดแม่เมื่อกี้
เพราะ งวดนี้หลักศูนย์คือเก่าบ่หลักสิบ
บนหรือล่างแม่
บ่8กับ1กับ2เห็นบ่1เห็นบ่แล้วก็เลขวันจันทร์นี่เลขวันจันทร์มันตัวใดตัวหนึ่งต้องนำกันมา
อ๋อ 872ต้องมีมาแมันบ่แม่
บ่8กับ2กับ 7 มีมาตัวหนึ่ง
อืม
มีมาตัวหนึ่ง
แล้วแม่คิดว่าจะเป็นตัวใดจ้ะ872เนาะตามสถิติเนาะบัดนี้แม่คิดว่ามันต้องนำกันมาตัวที่มานี่ที่แม่เว้าเมื่อกี้มันมี7มันมาแล้วเนาะ
7มา
ค่ะ
บ่นี้ก็ย่านแม่น8บ่8กับ2
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็ถอดรหัสมาให้เลยเด้อครับเดือน
นำกันมาจังซี่ล่ะเลขนำกันเด้
มันจะได้ชุดนี้นะครับ
เด้อ นี่ล่ะ
แม่ขึ้นสูงๆหน่อยแม่มันอันนั้นนะ
อ่านเลยอ่านเลยจ้ะ
บอกครับมันอันนั้นไหมมันสะท้อนแสงมันไหม
มันจะทอดจ้ะ
โอเค
นี่ละ
เป็นตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
แนวทางถ้ามีก็รวมกันใส่ไปคนละโตสองโต
ค่ะ
เจ้าโตข่อยโต
สำหรับงวดนี้แม่ว่าวิ่งบน9ล่าง 1บ่แม่
อ่า อ่า
ค่ะจับคู่มี
อ่าอ่า
1991นะคะแล้วก็ 0770ชุด3ตัวในที่มี594
เอาน้อยๆโลดอ่ะ
093แม่นอยู่บ่คะแม่
แม่นแม่น อ่า
เน้นชุดใดจ้ะแม่
แม่บ่
แม่น
แม่เน้น19
19
อืม
สำหรับชุดเน้นเนาะ
อ่าแม่ชุดเน้นแม่ แต่เทิงพร้อมแม่เน้นนะ
ครับ
บนเลย
เออบนเลยแม่เน้น 19เทิงเลย
ค่ะ อาจจะประมาณ
19 แม่รับประกันว่ามาบน
อืม อ่า มาบน
มักบนเนาะแม่เนาะ
แม่มักบน
สำหรับชุด3ตัวของคุณแม่เป็นเลขดังเนาะแม่เนาะ
อ่า อ่า
เลขดังที่เข้ากวนหาสื่อนะครับ
อ่า
กับพิจารณาไว้นะครับ
พิจารณาไว้ พอซื้อพอหอมปากหอมคอแต่ผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งเอา
ค่ะ ค่ะ
ได้มันได้อยู่แล้วแหละตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
ค่ะ ได้มันได้อยู่แล้วเขา
เป็น
เออ
มันเขาอยู่แล้ว
594กับ
เออ
093นะครับสำหรับแนวทาง3ตัวนะครับ
อ่า อ่า
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่าเออ แมน อ่า อืม อ่า
ใครที่อยากจะอุดหนุนคุณแม่คุณยายพินนะคะท่านผู้ชมก็ แวะมาอุดหนุนได้นะคะอยู่ที่ หน้าอำเภอหน้าอยู่ที่หน้า
หน้าออมสิน
ธนาคารออมสินอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
แม่บ่ฮู้จัก บางซื้อลอตเตอรี่อยู่หาดใหญ่แต่แม่ซื้อแม่ลงไปพุ่นแม่มีโอกาสหลาย
เก็บตังค์คลิปแล้ว14 14มีเท่าไรเอาหมด
ชุดบ่มีว่ะ ชุดก็บ่มีว่ะมีชุดบ่มี
14 41กลับพร้อม
อ่า
เก็บตังค์ว่ากันไว้
อ่า นี่หัวจะติดใหม่นี่ค่ะ
ครับ คือจังเสียงแมว
แมวห้อง
แมวน้อย
บ่ครับ <laughs> ผมตกใจหมด ถือบ่ แมวออกรถตัวแม่
บ่มันใหญ่แล้ว
บ่ครับ
มันต่ำ
โอ้มันเจอหมานี่
เออ
โอ้เพิ่นหยอกกันเพิ่นหยอกกัน
ไปไหม เพิ่นหยอกกัน
ได้แล้วเก็บตังค์หยิบมาแล้วนะครับ เรียกงั้นอ่ะนะ
1441 80
เอาบ้าน
เจ้าเสื้อบอกว่างวดที่แล้วรถทะเบียนรถ89ข่อยก็บ่ซื้อแต่ว่างวดนี้ข่อยซื้อ80รถคันดำนี่
นี่ อืม
อ๋อซื้อทะเบียนรถ
แม่นงวดที่แล้วข่อยว่าสิซื้อข่อยไปซื้อ92ข่อยบ่ซื้อเลย89รถ8926เลขทะเบียนรถหนูน่ะ
นี่ เออ ก็ต้องซื้อโตหลังมันบัดนี้
ซื้อบ้านเลขที่นะเจ๊182
โตคันดำบ่
เอา08ไว้นำ
อืม
ไม่ใส่
182มีบ่แม่82หายผมเลยนะ
นี่
มีบ่
282
ครับเอาเลยครับ บ้านเลขที่เพื่อ ทะเบียนรถในบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภ อ่ะ จะมี1441นะครับ8008นะครับ ก็82เป็นบ้านเลขที่นะครับ อ่ะ หยิบตัวนี้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ อ่ะก่อนลงไหลนะครับ ก็จะเอาตัวเลขแนวทางของคุณแม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางของ คุณยายพินนะครับ
อุดหนุนไป10 ใบ
1991นะครับสำหรับแนวทางบนนะครับ ล่าง 0770 นะครับ เลขดังนะครับ 594 และ 093 นะครับ
เลขท้ายจะมี
อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ แนวทางประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ขอให้โชคๆมันๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับ